ล่าสุดปิยบุตรเดือดหลังลงพื้นที่หาชาวบ้าน ถูกเจ้าหน้าที่รัฐตามตัวทุกฝีก้าว เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่พิพิธภัณฑ์ท่านหนูฮัก ภูมิสวรรณ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า พร้อมด้วยนายสุพจน์ สุอริยพงศ์ ว่าที่ผู้สมัคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.มุกดาหาร ในนามคณะก้าวหน้า เดินทางเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ โดยนายปิยบุตรได้กล่าวว่าเป็นการมาพบปะขอบคุณและให้กำลังใจทีมงาน อดีตพรรคอนาคตใหม่ในพื้นที่ภาคอีสาน รวมถึงเตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น ครั้งนี้เริ่มตั้งแต่จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร และปิดท้ายที่สกลนคร ซึ่งนอกจากเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็จะไปรับฟังปัญหาของพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องที่ดินด้วยเช่น ปัญหาที่ดินของคนจน เมืองในชุมชน เกตแก้ว อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปัญหาทวงคืนผืนป่าในตำบลคำป่าหลาย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงปัญหาเหมืองแร่โพแทส อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครเป็นต้น นายปิยบุตรกล่าวว่าสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ เราเคยคัดเลือกว่าที่ผู้ลงสมัครในระดับอบจ.ไว้บ้างแล้ว ประมาณ ยี่สิบ แห่ง ซึ่งตั้งใจจะนำมาผลักดัน ในนามคณะก้าวหน้าต่อ แต่ถ้าถามถึงทั้งประเทศ ซึ่งมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแบบต่างๆอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย แห่ง เราตั้งใจว่าจะส่งอย่างน้อย สี่พัน แห่ง และคิดว่าครั้งนี้จะเป็นมิติสำคัญสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น เพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะลงกันเป็นอิสระ ไม่ได้เป็นกลุ่มแบบทีมเดียวกันทั่วประเทศแบบนี้ ครั้งนี้เราตั้งใจพลิกมิติใหม่ เป็นทีมงานใหญ่ของคณะก้าวหน้าที่มาร่วมกันออกแบบนโยบาย ร่วมกับท้องถิ่นนั้นๆนอกจากนี้เราไม่ได้มีการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นหลายปี เชื่อมั่นว่าพฤติกรรม การเลือกตั้งประชาชนเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมแล้ว การพัฒนาท้องถิ่นเราเชื่อว่าไม่มีใครรู้ปัญหาดีเท่ากับคนในพื้นที่ และเราเชื่อว่าถ้าท้องถิ่นมีอำนาจ มีคน มีงบประมาณหรือรายได้เพียงพอ จะพัฒนาดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามการเริ่มต้นเดินทางก็เจอปัญหา เจ้าหน้าที่สันติบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตามไปทุกจุด ไปดักรอร้านอาหารโรงแรม ขับรถตาม รวมถึงยังโทรศัพท์หาทีมงานคณะก้าวหน้าแทบทุกจังหวัดในภาคอีสาน รวมถึงเพื่อนอาจารย์ของผมในพื้นที่ ก็ถูกโทรสอบถามว่าผมจะมาหาหรือไม่ หรือจะไปไหนบ้าง ซึ่งถ้าจะตามกันขนาดนี้ต่อไป คงต้องทำกำหนดการเดินทางให้รายละเอียดเลยว่าจะไปไหน พักที่ไหน เอาแบบนั้นเลยหรือไม่ จะได้ไม่ต้องโทรศัพท์ไปรบกวนคนอื่น นายปิยบุตรกล่าว แรมโบ้ซัดธนาธรเอาสมองส่วนไหนคิด กล่าวหาบิ๊กตู่กลัวเสียอำนาจปมเลือกตั้งท้องถิ่น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน นายสุพร อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่นายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้าออกมาระบุ ที่ไม่จัดการเลือกตั้งท้องถิ่นเพราะนายกกลัวสูญเสียอำนาจ โดยระบุว่าหากนายธนาธรติดตามข่าวจะเห็นได้ว่านายกยืนยันที่จะให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นให้เกิดขึ้นให้ได้ อีกทั้งนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันแล้วว่างบประมาณสำหรับใช้ในการเลือกตั้งท้องถิ่นถูกบรรจุไว้ในพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว นายสุพรยืนยันว่านายกมีความจริงใจที่อยากจะให้มีการเลือกตั้ง แต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าประเทศกำลังเกิดวิกฤตจากการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งนายกและรัฐบาลก็ต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนก่อน รวมถึงหามาตรการต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย ขอให้มั่นใจ การเลือกตั้งท้องถิ่นมีขึ้นอย่างแน่นอน โดยขอให้นายธนาธรใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน นิสัยคนที่เห็นต่างอย่างนายธนาธร ทุกคนก็ทราบดีว่าไม่เคยมองโลกในแง่ดีเลย ไม่ว่านายกหรือรัฐบาลทำดีแค่ไหน เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมากมายเพียงใด นายธนาธรก็ไม่เคยเห็นดีเห็นงามอยู่แล้ว ดังนั้นการที่ออกมาพูดว่านายกกลัวสูญเสียอำนาจ ปมเลือกตั้งท้องถิ่น จึงขอถามกลับว่านายธนาธรเอาสมองส่วนไหนคิด นายกมีแต่อยากจะให้เลือกตั้งเร็วที่สุด แต่ก็ต้องดูทุกอย่าง มีความพร้อมไม่เคยคิดที่จะลากให้ยาวออกไปเลยนายธนาธรช่วยคิดบวกเป็นบ้างหรือเปล่า อย่าคิดลบมากจนเกินไป จะทำให้สมองจิตใจฟุ้งซ่าน อาจจะเป็นโรคประสาทเสียสติได้ นายสุพรกล่าว ธนาธรซัดบิ๊กตู่กลัวเสียอำนาจจี้รัฐประกาศเลือกตั้งท้องถิ่นทันที เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้า และอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ โพสต์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ถึงกรณีที่กว่า หก ปี ไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นว่า การเมืองท้องถิ่นเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด การเลือกตั้งท้องถิ่นคือรากฐานของประชาธิปไตยที่เข้มแข็งในระดับชาติ พร้อมกล่าวอ้างถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า กลัวประชาชน ไม่ไว้วางใจประชาชน กลัวประชาธิปไตยและการตรวจสอบ กลัวสูญเสียอำนาจจึงกลัวการเลือกตั้งท้องถิ่น นายธนาธรยังระบุต่อไปว่าปัจจุบันงบประมาณที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับจำนวน แปดแสนล้านบาท กลับบริหารโดยคนที่แต่งตั้งจากคสช.ซึ่งผิดวัตถุประสงค์ของการพัฒนาประเทศ พร้อมโยงไปถึงในช่วงหลังของการรัฐประหาร จนถึงก่อนการเลือกตั้ง เดือนมีนาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง คสช.ใช้อำนาจประกาศคำสั่งหลายฉบับที่ทำลายประชาธิปไตยในท้องถิ่น และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พูดในหลายวาระหลายโอกาสว่าประชาชนไทยยังไม่พร้อมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น หรือประเทศไทยไม่เหมาะสมต่อการกระจายอำนาจที่จะส่งเสริมให้ท้องถิ่นเข้มแข็ง พร้อมมองว่าการเลื่อนการเลือกตั้งท้องถิ่นไปเรื่อยๆ จึงตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากการทำรัฐประหารต้องการรักษาฐานอำนาจไว้ให้นานที่สุด และใช้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและงบประมาณของท้องถิ่นเป็นเครื่องมือในการคงไว้ ซึ่งอำนาจของตนเอง ซึ่งประชาชนไม่ได้ต้องการสงเคราะห์อย่างอนาถาจากรัฐอยู่ร่ำไป ไม่ได้ต้องการบัตรคนจนไปตลอดกาล แต่ต้องการอำนาจที่จะกำหนดอนาคตของตนเอง วันนี้ผ่านการเลือกตั้งระดับชาติมาหนึ่งปีสามเดือนแล้ว รัฐบาลยังไม่เคยแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น พวกเราคณะก้าวหน้าจึงเรียกร้องให้รัฐบาล แสดงจุดยืนต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นให้ชัดเจน เรียกร้องให้รัฐประกาศการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยทันที ผมขอยืนยันว่าผมจะนำคณะก้าวหน้าร่วมรณรงค์เรื่องยุติรัฐราชการรวมศูนย์ ทวงคืนอำนาจให้ท้องถิ่น และส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับทั่วประเทศ หมดยุคที่ราชการส่วนกลางออกแบบกำหนดอนาคตให้ประชาชนทั้งประเทศ คืนอำนาจการจัดสรรภาษีและทรัพยากรให้ท้องถิ่น ยุติการรวมศูนย์อำนาจและงบประมาณที่ส่วนกลาง เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นแสดงศักยภาพของพวกเขาอย่างเต็มที่ สร้างประเทศไทยที่ก้าวหน้ารุ่งเรือง ด้วยการสร้างท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ปิยบุตรจ่อรื้อมายาคติส่งคณะก้าวหน้าลงท้องถิ่น ด้านก้าวไกลหลีกทาง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ให้สัมภาษณ์ในหัวข้อในวันที่ทำการเมืองนอกสภา ผ่านเฟซบุ๊ก เดอะอีสานเรคคอร์ด ในระหว่างลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยตอนหนึ่ง นายปิยบุตรได้กล่าวถึงแนวทางในการผลักดัน เรื่องการกระจายอำนาจหลังพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ และเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกล โดยระบุว่าจะรณรงค์ต่อในนามของคณะก้าวหน้า โดยคืนอำนาจให้ท้องถิ่น เรามีกฎหมายแผนการกระจายอำนาจออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง บอกว่าจะต้องเพิ่มงบเข้าไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้เวลาเอางบไปให้ท้องถิ่น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อปท.กลายเป็นเพียงท่อผ่านงบ เอาเงินไปให้แต่ไปสั่งเขาว่าต้องเอาไปแจกโน่นแจกนี่ โดยเขาไม่มีโอกาสเอางบก้อนนี้ไปตัดสินใจเองว่าจะทำโครงการอะไร ทางนี้เราต้องรณรงค์ หรือมายาคติเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วได้มาเฟียท้องถิ่น ต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้หมายความว่าคอร์รัปชัน การเลือกตั้งท้องถิ่นอาจจะหมายความว่าทำเรื่องสิ่งดีๆให้กับพื้นที่ที่เขาต้องการได้เอง ดังนั้นคณะก้าวหน้าเลยตั้งใจรณรงค์เรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่น เรื่องนายก อบจ.เราจะส่งแข่งในนามคณะก้าวหน้า นายปิยบุตรกล่าว ด้านนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลก พรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือได้กล่าวถึงกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้าระบุว่าคณะก้าวหน้าจะส่งคนลงชิงเลือกตั้งท้องถิ่น ซึ่งหากพรรคก้าวไกลส่งผู้สมัครเช่นกันจะเป็นการแย่งฐานคะแนนกันหรือไม่ ว่าพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าก็คืออดีตพรรคอนาคตใหม่ด้วยกัน ซึ่งในงานในสภาเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกล เราจะเน้นการทำงานในสภาเป็นหลัก พรรคก้าวไกลจะไม่ส่งผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นในส่วนของคณะก้าวหน้าก็คงจะเป็นการลงสมัครในนามอิสระของคณะก้าวหน้า เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ต้องสังกัดพรรค แต่อาจมีอดีตผู้สมัครที่เคยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคอนาคตใหม่ที่ลงสมัครเหมือนกัน นายปฏิพัฒน์กล่าวอีกว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนระหว่างการเลือกตั้งใหญ่กับการเลือกตั้งท้องถิ่น ตนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎรได้เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีมาชี้แจงความคืบหน้ากรณีการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เพราะที่ผ่านมาได้เชิญทุกหน่วย มาชี้แจงหมดแล้ว ซึ่งกฎหมายให้อำนาจครม.ในเรื่องนี้แต่การตอบคำถามของคนในรัฐบาลไม่เป็นเอกภาพและเป็นไปคนละทิศคนละทาง ดังนั้นคำตอบจึงอยู่ที่นายกรัฐมนตรีว่าต้องการให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นจริงหรือไม่